สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อโฟร์ทครับ
คุณโฟร์คุณโฟร์เรียนเกี่ยวกับอะไรนะ
เรียนนิติศาสตร์ครับ
โอเคถ้าเกิดสมมติว่าถามเกี่ยวกับพวกทนายนี่ตอบได้หมดหรือเปล่า
ตอบได้ครับ
ตอบได้หมดเลยโอเคทนายคนใดไม่มีอยู่จริงนะคะในในประเทศไทยนะคะ
โอเคครับ
หนึ่งแตนสอง กอแก้ว
อ่า
สามคุณ กิ้งก่องใครคะไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริงหมดเลยผิดทุกข้อ
มีค่ะมีคนคุณตอบผิดค่ะมีอยู่คนคุณตัดใครก่อนคะ
ทนายแตน
ทนายแตนคุณมั่นใจว่าไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะ
อ่า ไม่มีอยู่จริง
คำตอบคือ
ผิดครับ
ทนายแตนมีค่ะอุ้ยคุณแล้วคุณจะไป
เป็นน้องทนายต่ออีกทีหนึ่ง
ไม่ทนายแตนมีค่ะคุณโถเอ้ย
อ๋อน้องทนไม่ใช่น้องทนายตวง ของไอ้นาตุนน่ะ
ไปเรื่อยแล้วมึง มีจริงมีจริงทนายแตนมีอยู่จริง
มีจริงทนายแตนมีจริง ค่ะ
The Search
ทนายแตนมีจริงโถเอ
ทนายแตนไงทนายแตนอ่ะ
้ ยจบเลย สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันเนี่ย
ชื่อเจมีไนน์ครับผม
ชื่อเจมีไนน์เหรอเจมี
ใช่
เจมีไนน์แปลว่า
เป็นราศีครับราศีเมถุนภาษาอังกฤษ
แล้วหนูเกิดราศีเมถุนเหรอ
ถูกต้อง
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติพี่ถามพี่ถามราศีอะไรหนูไปเนี่ยหนูตอบได้ไหม
ตอบไม่ได้
ราศีกันเรียกว่าราศีอะไร
ไม่รู้แคปิคอนมั้งไม่รู้ผมรู้แค่ราศีตัวเอง
อ่ะแล้วราศีอื่นไม่รู้เลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้
อ่ะแล้วปีพวกปีเกิดปีอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหม
ปีเกิด
ปีหมูเรียกภาษาปีหมูเรียกเป็นภาษาอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าปีอะไร
ปีหมูเรียกภาษาอีกอันหนึ่งเรียกว่าอะไร
มันจะมีแบบชวดฉลูอะไรเงี้ยอ่ะปีหมูคืออะไร
ไม่รู้ รู้แค่ของตัวเองเป็นลิงเป็นวอก
อ๋อลิงวอกอันอื่นไม่คิดจะรู้เลย
<laughs> อันอื่นไม่รู้
หนูนี่อะไรปีหนูปีหนู
หนูนี่หนูนี่ฉลูไม่ใช่
หนูหนูหนูอะไรหนูเขาไม่รู้เขารู้แต่ของเขาวอกวอกคือ
หนู
หนูไม่รู้ก็พุ่มพวงไงหนูไม่รู้ หนูหูเบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว
อ่ะปีไก่ปีไก่
ปีไก่ กระตากกระตาก
ละอะไรละ
ละกา
เอ้ยก็รู้นี่
นี่ เก่งมากโลก
ปีปีปีงูงูใหญ่อะ
งูใหญ่ทำไมต้องงูใหญ่
นอนอยู่
งูงะงูใหญ่อะไร
งูใหญ่
มาอะไร
มะลงมะเสง
เนื้อลงถูกแล้ว
มะเร็ง
มาลงถูกแล้ว
มะลง
งูใหญ่ให้ตอบว่านอนอยู่นะริมวัดโมลีโลก
เออ
นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก
<laughs> อันนี้ลึกมาก
พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่องูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกเป็นการ
เออ
คืออะไรอะ
ท่องอะไร
ไม่รู้อักขยานมั้ง
อักษรอะไร
อักษร
อักษรอักษรอักษรลู
ไม่ใช่อักษรสูงเหรอ
ผมไม่ได้เรียนภาษาไทยครับ
อ่ะแล้วอักษรสูงมีอะไรบ้างท่องยังไงอักษรสูง
ไก่ สูง
โก ไก่โกเอ๋ยโกไก่
นี่เนี่ยอักษรสูงถูกต้อง
อักษรสูง
ดอเด็ก
ดอถูกแล้ว
ดอเด็กเป็นอักษรอะไร
รอเด็กเป็นอักษรต่ำเพราะว่าเด็กเนี้ยตัวเล็ก
เออถูกต้องเฮ้ยนี่เก่ง
เด็กตัวเล็ก
เด็กตัวเล็กแล้วต้องมองต่ำลงไปก็ดอเด็ก
ถูกต้อง อะไรอักษรสูงมั้ง
เออสูงจะมีพี่ดิวพี่ดิวเป็นอักษรสูง
ทำไมอ่ะ
ปก